กลับมาอีกครั้งนะฮะ กับซีรีส์แนะนำยางใส่ Honda Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ Honda Dax จากร้าน 29tire นะครับ มาชมกันนะฮะว่าวันนี้ทางร้านจะขนยางตัวไหนมาให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กัน จะถูกใจเพื่อนๆที่ขับ Honda Monkey และ Honda Dax กันขนาดไหน ยังไงสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้นะครับ ในคลิปนี้ทางร้านเอายางมาให้เลือกถึง สิบสอง รุ่นเด็ด มีทั้งแบบสายซิ่ง สายลุย สายหล่อ เอาให้เลือกกันแบบตาลายกันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้ Honda Monkey และ Honda Dax ต่างก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ารถรุ่นนี้มีความน่ารักขนาดไหน เพราะฉะนั้นการเลือกยางเอาไปใส่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ก่อนที่จะเริ่มแนะนำยางเรามาแนะนำขนาดยางติดรถกันก่อน Honda Monkey เดิมๆจะเป็นยางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ สิบสอง ในล้อหน้า และ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ สิบสอง ในล้อหลัง ส่วน Honda Dax จะมีขนาดยางหน้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบสอง ในล้อหน้า และ หนึ่งร้อยสามสิบ เจ็ดสิบ สิบสอง ในล้อหลัง ในกรณีเอายางทางเรียบมาใส่ Honda Monkey จะทำให้รถมีขนาดเตี้ยลงเล็กน้อย ดังนั้นเพื่อนๆอย่าลืมคำนึงถึงเรื่องนี้กันด้วยนะฮะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า กับเจ้า ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส เอส Scooter ยางสปอร์ตทางเรียบจากค่าย ไอ อาร์ ซี ตัวนี้เป็นยางที่เน้นเกาะถนนดำใช้งานได้ดี สามารถเข้าโค้งได้ดี และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการยางสปอร์ตหนึบๆเบรกได้อย่างมั่นใจ ทางร้านก็ขอแนะนำเป็นยางตัวนี้นะครับกับเจ้า ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส เอส ต่อเนื่องกับเจ้า Continental Conti Scoot ถึงลายยางอาจจะดูไม่ค่อยซิ่ง แต่คุณภาพดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ได้ inspire มาจากยาง Continental Road Attack สาม ตัวยอดนิยมของค่าย Continental เขาสำหรับสายที่เน้นใช้งานในชีวิตประจำวัน ยางตัวนี้เป็นยางตัวเลือกที่ค่อนข้างจะเหมาะสมเลยนะครับต่อมาสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการยางที่รีดน้ำดี ทางร้านจะขอแนะนำเป็นยาง Michelin City Grip สอง เลยนะครับซึ่งยางตัวนี้ขี่ในเมืองก็ดี ฝนตกก็เอาอยู่ ดอกยางลายแบบละเอียดจับถนนได้ดี นุ่มนวลเป็นยางตัวชูโรงจากค่ายมิชลินเลยนะฮะกับยาง Michelin City Grip สอง และยางตัวนี้ก็คือยาง Bridgestone Battlax เอส ซี หรือ Battlax Scooter นั่นเองสำหรับสายพรีเมียมขี่นุ่มเกาะถนนดี ถนนแห้งเป็นหลักใครใช้งานทุกวันขี่ค่อนข้างจะรวดเร็ว ยางตัวนี้เอาอยู่ใช้งานได้อย่างมั่นใจนะครับและเป็นยางอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมสำหรับ Monkey เพราะใส่แล้วจะดูซิ่งเพิ่มอารมณ์ความสปอร์ตให้กับรถของคุณนะฮะและยาง Pirelli ทางร้านก็ขนมาให้เลือกกันถึง สอง รุ่น สอง สไตล์นั่นก็คือยาง Pirelli Angel Scooter และ Pirelli Rosso Scooter สำหรับ Angel Scooter เป็นยางที่เน้นใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นหลักสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถเยอะลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนแห้งและถนนเปียกครับด้วยลายดอกยางที่สวยเน้นรีดน้ำแถมให้อายุการใช้งานที่ยาวนานจึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมหลายๆคนใช้ยางตัวนี้กันแต่ถ้าเพื่อนๆชอบยางที่มีความสปอร์ตขึ้นมาหน่อยทางร้านจะขอแนะนำเป็นยาง Pirelli รุ่น Rosso Scooter หรือที่หลายๆคนเรียกว่ายางสายฟ้านั่นเองยางตัวนี้ได้ inspire มาจากยาง Superbike ที่ให้ความสปอร์ตเน้นเกาะถนนแห้งจะให้ความเร็วได้สูงยิ่งตอนถนนร้อนๆนะครับบอกเลยว่าหนึบจัดเลยฮะส่วนเพื่อนๆท่านไหนต้องการยางที่มีความสปอร์ตให้อารมณ์สนามแข่งทางร้านก็จะขอแนะนำเป็นยาง Mitas เอ็ม ซี สามสิบสี่ ยางสปอร์ตสำหรับรถสกูตเตอร์อย่างแท้จริงที่ให้อารมณ์คล้ายๆกับยางสนามเนื้อยางนุ่มหนึบและร้อนไวใครที่เคยได้ใช้ก็จะบอกกันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าหนึบจริงๆหนึบจนยางหมดเลยทีเดียวและถ้าพูดถึงยางสนามก็จะขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยนะครับกับยาง ไอ อาร์ ซี ไอ แซด ศูนย์ศูนย์สาม ตัวนี้เป็นยางสนามสำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะเลยนะครับสายทำความเร็วสาย drag สายโมเครื่องยนต์ต้องใช้ยางตัวนี้เท่านั้นนะฮะถึงจะเอาอยู่จะแข่ง circuit ก็ดีหรือจะขี่ทางเรียบก็ได้ถ้าเพื่อนๆไม่กังวลว่ายางจะหมดไวก่อนนะครับและคู่ปรับของเจ้า ไอ แซด ศูนย์ศูนย์สาม นั่นก็คือยาง Rosso Scooter เอส ซี ซึ่งเป็นยางลักษณะการใช้งานขับขี่ในแบบสนามเช่นเดียวกันสายโมเครื่องสายแต่งเครื่องมาแบบแรงๆยางตัวนี้ก็เป็นยางอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับที่สำคัญเป็นยางอีกรุ่นหนึ่งที่ฮิตกันมากๆเลยพักจากยางสายทางเรียบสายซิ่งกันมาดูยางที่แต่งสวยกันบ้างดีกว่าเจ้ายาง Shinko เอส อาร์ เจ็ดสองสาม ขอบขาวสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการวินเทจอยากให้รถดูมีสไตล์ยางขอบขาวก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะยางขอบขาวเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถให้ดูน่ารักดูโดดเด่นและดูย้อนยุคนะฮะเห็นสวยๆแบบนี้คุณภาพก็ดีด้วยนะครับกับเจ้ายางชินโกะตัวนี้นะจบไปแล้วกับยางทางเรียบทีนี้เรามาดูยางกึ่งวิบากกันบ้างดีกว่าว่าทางร้าน ยี่สิบเก้า Tire มียางกึ่งวิบากแบบไหนใส่ Honda Monkey และ Honda Dax เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกับยางสายกึ่งวิบากกันนะครับกับเจ้า ไอ อาร์ ซี จี พี ห้า นั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลุคให้ดูลุยๆแต่ยังใช้งานบนถนนเป็นหลักกังวลว่ายางจะลื่นยางตัวนี้ก็เป็นยางกึ่งวิบากอีกตัวหนึ่งที่ยังเน้นใช้งานบนถนนมากกว่าไปลุยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจนะครับและถ้า ไอ อาร์ ซี จี พี ห้า ยังลุยไม่พอทางร้านก็จะขอแนะนำเป็นยาง ไอ อาร์ ซี จี พี ยี่สิบสอง นะครับเพราะยางตัว จี พี ยี่สิบสอง นี้จะให้อารมณ์ที่ดูดุดันมากกว่า ไอ อาร์ ซี จี พี ห้า เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเห็นดอกยางแบบนี้แต่เนื้อยางตัวนี้ค่อนข้างนิ่มยึดเกาะถนนได้ดีเอาเรื่องเลยนะครับและถ้ายางสองตัวนี้ยังโหดไม่พอก็คงจะต้องเป็นตัวนี้แล้วล่ะครับกับเจ้า ไอ อาร์ ซี ที จี หรือเจ้า ไอ อาร์ ซี Tractor Grip นั่นเองเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ายางตัวนี้เป็นยางคู่บุญของเจ้า Honda Monkey ห้าสิบ เลยนะครับและตอนนี้ก็มีทำไซส์สำหรับ Honda Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กันแล้วใครสายสะสมสายจอดเก็บทางร้านก็จะขอแนะนำเป็นยางตัวนี้เลยนะครับเพราะยางตัวนี้ถือว่าเกิดมาคู่กับ Honda Monkey เลยทีเดียวแต่ถ้าใครเอามาใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นหลักก็อยากจะขอให้เพื่อนๆเพิ่มการขับขี่ด้วยความระมัดระวังมากขึ้นหน่อยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์ของยางเจ้า Honda Monkey ของ Honda Dax คลิปนี้อาจจะดูยาวไปหน่อยแต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหายางใส่ Honda Monkey Honda Dax กันนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามอยากสอบถามยางเกี่ยวกับยางใส่รถรุ่นไหนอย่าลืมทักมาสอบถามกันที่ ยี่สิบเก้า Tire ได้นะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆขับขี่อย่างมีความสุขและปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับ